มาเด้อพี่น้องมาดูเด้อถนนลง ถนนลงนะคะ ทางลงถนนบ้านเรานะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ เดินก็ต้องคอยย่องย่องย่องนะคะ ไม่งั้นลื่นหัวทิ่มหัวตำค่ะ วันนี้ก็เดินออกมาสูดอากาศนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ให้ชมนะคะ ถนนเรามันค่อนข้างสูง เราจำเป็นจะต้องซื้อรถเกรดเองค่ะ รถเล็กๆนะคะ แล้วการเดินลงอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ มันลื่นมากค่ะพี่น้อง เราก็ต้องมาขูดหิมะแล้วก็ต้องมาเอาทรายลงเองนะคะ หิมะก็เริ่มตกอีกแล้วค่ะพี่น้อง เราเดินเราก็ต้องเดินย่องย่องเหมือนแมวค่ะ ก็เนาะชีวิตในต่างแดน เวลาหิมะตกมันลำบากแบบนี้ค่ะ ถึงจะมีรถแต่ก็ลำบากรถเราก็จอดอยู่ข้างล่างนะคะ รถเราจอดข้างล่างค่ะ ตอนนี้เราก็เดินออกมาสูดอากาศนิดนึงนะคะ หลังจากที่อยู่บ้านมานานเนาะ ไม่ค่อยสบายค่ะ นี่นะคะก็รถเราก็จอดอยู่ตรงนี้ค่ะ รถนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อวานสามหมื่นห้านะคะ ประมาณแสนกว่าบาทนะคะ รถคันนี้นะคะ แสนกว่าบาทค่ะ แล้วก็เป็นเกียร์ เกียร์มือนี่นะคะ เปลี่ยนเกียร์ตรงนี้นะคะ ก็รูปร่างใหญ่โตมโหฬารมากแบบนี้นะคะ เราคงขับไม่ไหวหรอกค่ะ ขับเข้าเกียร์ไม่เป็นค่ะ นี่ค่ะ หิมะก็เริ่มโปรยปลายมาอีกแล้วนะคะพี่น้อง โปรยปลายมาอีกแล้วค่ะ หิมะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินสูดอากาศนิดนึงชม เดินไปที่แม่น้ำนะคะ โอเคค่ะคราวนี้เราก็ไม่ได้มีคลิปอะไรมากมายนะคะ แล้วก็อีกอย่างการทำอาหารอาหารเราก็ไม่พร้อมนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีคลิปอะไรมากมายนอกจากการลงคลิปหิมะนะคะ พี่น้อง ตามนี้นะคะ หิมะก็เริ่มตกลงมาอีกแล้วนะคะ ดูนะคะ ต้นไม้ที่ไม่มีใบมันจะสวยงามเวลาหิมะตกนะคะ ก็วันนี้ก็จะไม่ทำคลิปยาวนะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ เพราะว่าเราเดินข้างนอกอากาศเย็นเนาะ โทรศัพท์เราก็จะเย็นไปด้วย ก็อาจจะไม่ถ่ายนานไม่ได้นะคะ วันนี้ก็เดินรอบหมู่บ้านนะคะ เพื่อออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆค่ะ ในขณะที่เราไม่สบายอยู่แต่ในบ้านเนาะ เสียงก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ ก็ คลิปนี้ก็เป็นการเดินพามาชมความสวยงามข้างหน้าเรานี่นะคะดูนะคะ สวยงามมากนะคะพี่น้องเห็นไหม เวลาหิมะตกใบไม้ไม่มีแล้วมันจะเป็นแบบ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะนี่ สวยงามมากป่าทั้งป่านี่จะสวยงามมาก เพราะว่ามันไม่มีหิมะเนาะเอ้ย มันไม่มีใบแล้วก็หิมะจับ มันก็จะสวยงามแบบที่เห็นนี่นะคะ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ เราชอบมากนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มตกอีกแล้วพี่น้องนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก สวยจริงๆนะคะ นี่ดูต้นไม้ไม่มีใบ และเวลาหิมะตกมันจะเป็นสวยงามแบบนี้ค่ะ ไม่รู้จะจินตนาการและพูดแบบไหนนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปหิมะนะคะ ช่วงนี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่แม่น้ำนี่นะคะ บรรยากาศรอบหมู่บ้านนี้ค่ะ วิลล่านะคะ ตรงนี้ สวยงามค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินก็จะไม่มีการขูดนะคะ ก็จะเป็นรอยเดินกันเนาะ เดินไปขึ้นรถเมล์กันนะคะ แต่เราไม่ได้ไปนะเราพามาชมความสวยงามของหิมะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก โอเคค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจค่ะ